สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่จิ๋มมีไอเดียดีๆนะคะ มาแนะนำค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ แต่ว่าอยากจะปลูกทั้งต้นไม้ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ ไว้ชื่นชมนะคะ หรือไม่ก็ปลูกผักนะคะในที่ที่เดียวกัน มีที่นิดเดียวก็สามารถทำได้ค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้นะคะแม่จิ๋มจะพามาดูเนาะแม่จิ๋มมีที่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าก็ปลูกรวมๆกันแต่ว่าออกมาก็ดูดีนะ สวยได้ค่ะเผื่อคุณผู้ชมจะเกิดไอเดียนะคะ เดี๋ยวจะพาชมค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ จะมีที่อยู่เอ่อหน้าบ้านเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นิดเดียวเองนะคะเนี่ย ครึ่งงานได้ไหม ไม่น่าจะถึงด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ด้านบนแม่จิ๋มก็จะปลูกมะม่วงนะคะ นี่มะม่วงสามฤดูนะคะ จะออกลูกตลอดทั้งปีค่ะ ให้ลูกดกตลอดนะคะ ไม่ใช้อะไรนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักเรานี่แหละค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟ้าลั่นนะคะ ปีนี้ดอกออกดกมากๆ แล้วก็ติดลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แม่จิ๋มก็ใช้สปีเปิดตาดอกนะคะ น้ำซาวข้าว ใช้บ่อยๆนะคะ ปีนี้โหออกตึมเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งดอกทั้งลูกนะคะ ติดเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะมีบ่อปลานะคะจัดสวนเล็กๆนะคะนี่มีดอกไม้ กุหลาบแม่จิ๋มก็เยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังแตกยอดออกดอกแข่งกันเลยค่ะ เพราะว่า อากาศจะเย็นเนาะ ส่วนอ่างนี้นะคะแม่จิ๋มก็เลี้ยงปลาค่ะ ก็จะมีปลาคาร์ฟปลาทองนะคะ หางนกยูงเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย หน้าร้อนนะคะ ก็จะทำให้แบบบ้านเราร่มรื่นค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นกองดินที่แม่จิ๋มจะผสม ดินปลูกผักค่ะ ตอนนี้กำลังจะลงแปลงผักตรงนี้นะคะ แดดเขาจะส่องถึงตรงนี้พอดี อันนี้คุณพ่อบ้านนะคะ เขาจะนำยางรถยนต์ค่ะมาทำให้ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่นะคะแม่จิ๋มก็จะปลูกผักตรงนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่เล็ก ๆนะคะ เราสามารถปลูกผักไว้กินเองนะคะ แล้วก็จัดสวนนะคะ มีกล้วยไม้แม่จิ๋มก็เยอะนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้เด็กๆนะคะ ลูกมานั่งเล่นดนตรีนะคะ กีตาร์ช่วงเย็นอากาศจะร่มรื่นมาก นี่จะเป็นกุหลาบค่ะ First Lady นะคะ นี่แม่จิ๋ม ปลูกไปไม่นานนะคะ เราก็จะใช้สูตรไหนนะคะ คุณผู้ชมก็เข้าไปดูในคลิปปลูกกุหลาบแม่จิ๋มได้เนาะ ปลูกช่วงนี้อากาศเย็นก็จริงนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าดินจะแห้งเร็วมาก ต้นไม้เราจะเหี่ยวเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่รดแค่วันเดียวเนาะ เหลืองแล้วก็เหี่ยวแล้วค่ะ เขาต้องการน้ำเนาะช่วงบ่ายๆก็ร้อนมากเลยบ้านคุณผู้ชมเป็นเหมือนบ้านแม่จิ๋มไหมคะตอนนี้ ในวันเดียวมีหลายฤดูมากนะคะ บางทีปรับสภาพไม่ทันนะคะ อ่าพาชมด้านนี้ก็จะเป็น กล้วยไม้ค่ะนี่แม่จิ๋มก็ใช้ให้เขาโดนแดดบ้างนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่น้อยๆนะคะ ก็สามารถ ทำสวนได้สวยๆนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ดอกค่ะ ก็จะเป็นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้แม่จิ๋มนี่ก็ออกดอก ผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่อากาศช่วงนี้เขาแปรปรวนเนาะ ก็อาจจะมีการน็อกเกิดขึ้นนะคะ บางวันอากาศเย็นมากแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ เกิดเชื้อราต้องระวังนิดนึงค่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ นี่แม่จิ๋มก็ขยายพันธุ์เขาฤาษีใหม่ค่ะเนี่ย เริ่มที่ใกล้จะหนาแล้ววันนี้วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ที่บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นกุหลาบนะคะ สีแดงสดสวยมากเลย นี่แม่จิ๋มก็จะใช้แกลบเนาะคลุมหน้าดินค่ะ คลุมบางๆนะคะ มีกล้วยนะคะ ไนโตรเจนเนี่ยค่ะ กินเสร็จก็เอาไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ย ป้องกันเชื้อราในดินได้ด้วยนะคะ แล้วก็เร่งการออกดอกได้อีกต่างหากนะคะ เป็นปุ๋ยด้วยเนี่ยค่ะ อย่าทิ้งนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นม่วงมงคลค่ะ นี่เขาก็จะออกดอกตลอดเลยนะคะ นี่เขาก็ต้องการแดดครึ่งวันเหมือนกันค่ะ เราปลูกต้นไม้ต้องดูด้วยนะคะ ว่าพืชที่เราปลูก เหมาะจะโดนแดด ต้องการแดดมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ก็ใกล้จะโรยแล้วนะคะ เนี่ยดอกใหญ่มาก ส่วนต้นนี้จะเป็นสีชมพูหอมมากๆนะคะ กลิ่นเธอแรงมากนะคะ ต้นนี้ นี่ก็กำลังเนี่ยค่ะ ออกดอกตูมเยอะเลย นี่ก็ตัดพอโรยนะปุ๊บนะคะ ตัดเลยนี่เพิ่งโรยไปเมื่อวาน นี่แม่จิ๋มก็ตัดแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มแตกมาใหม่ ถ้าไม่ตัดก็ไม่แตกไม่ออกดอกนะจ๊ะ อย่าลืมหาวัสดุคลุมดินด้วยนะคะ กับมะพร้าว เศษไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักษาความชุ่มชื้นให้เขาเนาะ นี่พาไปดูต้นนี้ค่ะ นี่ก็กุหลาบเหมือนกัน นี่ดอกสีแดงสวยมากนะคะ ดอกดกมาก เวลาเขาออกเขาออกใกล้เคียงกันไง แม่จิ๋มก็ตัด ตัดแล้วก็ใส่สูตรเนี่ยค่ะ เร่งดอกนะคะ ก็คือกะปิ น้ำซาวข้าว เดี๋ยวไปดูได้นะคะ ในคลิปแม่จิ๋มเนาะ นี่แข่งกันแตกยอดใหญ่เลยค่ะนี่ พอแตกปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็ออกดอกให้เราเต็มต้นเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะมีกุหลาบหินนะคะ อันนี้ก็เพาะเองเหมือนกัน ขยายพันธุ์เองจากตอนแรกดอกเล็กๆนะคะ ตอนนี้โตแล้ว ใช้เวลาไม่ถึงสี่เดือนนะคะ ใหญ่ขนาดนี้เลย อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ได้มาแบบเล็กๆ เนี่ยค่ะ เหมือนอย่างเงี้ย แคนตัสนะคะ กล้วยไม้แม่จิ๋มก็กำลังออกดอกนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นเดฟหัวใจนะคะ อันนี้ก็ขยายพันธุ์เองเหมือนกันค่ะเนี่ย ยังไม่ยาวเท่าไหร่ ให้ดูรอบๆนะคะ นี่พื้นที่นิดเดียวเองนะคะ นี่ก็กุหลาบนะคะ เริ่มที่จะออกดอกใหม่อีกแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตัดไปนะคะ ดอกเดิม นี่ให้เปลือกกล้วยแม่จิ๋มก็ใส่อย่างเงี้ยค่ะ จอกแหน่นี่ก็เป็นออกซิเจนเป็นปุ๋ยอย่างดีเหมือนกันนะคะ อย่าทิ้ง อ่า นี่เลี้ยงมาออกดอกแล้วค่ะ เขาอยู่ในกุลสับปะรดสีเนาะ เขาเรียก อ่า อะไรอะ สับปะรดสีหัวไม่ขีดค่ะ เขาจะเหมือนหัวไม่ขีดเลยเห็นไหมคะ สวยค่ะ ออกม่วงๆ อีกสักหน่อยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เลี้ยงแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนตอนนี้แตกหน่อออกเต็มแล้วค่ะเนี่ย นี่จะได้เปลี่ยนกระถางใหม่แล้ว พอรู้สึกเริ่มแน่นแล้วค่ะ ด้านบนก็จะเป็นกล้วยไม้นะคะ มีกล้วยไม้ป่าด้วยค่ะเนี่ย กล้วยไม้ป่าแม่จิ๋มก็เอาติดกับ ต้นมะม่วงเลย เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ติดกับต้นมะม่วงไว้ เขาก็เริ่มจะแตกยอดเนาะ เดี๋ยวแม่จิ๋มก็จะเอายางรถยนต์มาวางไว้ตรงนี้ปลูกผักตลอดแนวไปตรงโน้นเลยค่ะ มีทั้งต้นกล้วยด้วยนะ กล้วยหอมทองนะคะเนี่ย เครือใหญ่มากๆ นี่ค่ะคุณผู้ชมมี ที่นิดเดียวนี่อย่างเงี้ยเราก็สามารถ จัดสวนได้สวยๆนะคะ ด้วยเนาะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะ มีพื้นที่น้อยก็สามารถจัดสวนสวยได้นะคะ ปลูกผักได้ นี่ยางรถยนต์ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นส้มซ่าค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ดอกออกดกมาก จิมพาชมสวนน้อยๆนะคะสวนเล็กๆนะคะ เผื่อคุณผู้ชมเกิดไอเดียเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิมขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ